สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับผม CaptainTH นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับผมไช่เหวินจีชุดกี่เพ้านะครับผมหลังจากที่ผมได้ลองใช้เป็นเวลาสักพักหนึ่งแล้วทั้งประลองแล้วก็ทั้งไปขึ้นหอนะครับผม ก็ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับสายกวาดนะครับผม แต่วันนี้ที่ผมจะมารีวิวนะครับผมหลังจากที่ใช้งานไปแล้วเนี่ยครับก็คือ skill ของน้องนะครับผมคือ skill ท่า3 19จังหวะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของ skill ราชามังกรว่า skill ไหนเนี่ยทำ damage ได้มากกว่ากันแล้วข้อดีข้อเสียของแต่ละ skill เนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะมาลอง ที่ทางขึ้นสวรรค์นะครับผมเนี่ยครับจะมี NPC ก็จะเป็นธาตุลมธาตุดินธาตุน้ำแล้วก็ธาตุไฟนะครับผมก็เดี๋ยวมาดู status ของไช่เหวินจีของผมก่อนเลยละกันนะครับผมก็จะมีในส่วนของ crit rate นะครับผมอยู่ที่ 45 ถ้าผมเข้าไปสู้แล้วรอบแรกนะครับจะบวกมา 10 นะครับผมก็จะเป็น crit rate อยู่ที่ 55 crit damage ของผมจะอยู่ที่ 173 พอผมเข้าไปสู้เนี่ยครับจะอยู่ที่ 188 นะครับผม ก็ เดี๋ยวลองดูกันเลยว่า 2 skill เนี่ยครับผมคือ skill ราชามังกรนะครับผมแล้วก็ skill 19 จังหวะเนี่ย ข้อดีข้อเสียเนี่ยมันต่างกันยังไงก็เดี๋ยวลองเข้าไปดูเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่ม skill 3ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมว่า damage จะเป็นยังไงก็ เดี๋ยวลองกวาดไปก่อนเลยครับอันนี้จะเป็น skill กวาด10เป้านะครับผมเนี่ยครับหลังจากกวาดนะครับอันนี้คือติด cri เรียบร้อยแล้วจะ damage นะครับผมจะอยู่ที่ 6,085 นะครับผมพิษก็จะอยู่ที่ 679 รวมๆเนี่ยถ้าเรากวาดในส่วนของ skill ท่า3เนี่ยครับ damage หลังจากจบ turn เรียบร้อยแล้วเนี่ยจะได้อยู่ประมาณ 6,700 เกือบ 6,800 นะครับผม แต่ถ้าเราไม่ติด cri เนี่ยอันนี้ผมไปลองมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนๆดูนะครับผมว่าถ้าไม่ติด cri damage จะเท่าไหร่นะครับผม ถ้าไม่ติด cri ตอนนี้ติด cri นะครับผม ก็เดี๋ยวรอดูกันนิดนึงนะครับผมว่าถ้าไม่ติด cri เนี่ยครับ damage จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับผม โอเค อันนี้ครับ damage จะไม่ติด cri ครับผม เมื่อกี้ที่ผมเห็นเนี่ยจะอยู่ที่ 2,113 นะผม จะโดนเผาอยู่ที่ 811 นะครับผม ก็ damage ก็จะอยู่ประมาณ 2,930 2,929 นะครับผมก็จะอยู่ประมาณเท่านี้นะครับผมสำหรับตอนที่ไม่ติดคีนะครับผม ต่อมาเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของ skill กวาดราชามังกรนะครับผมแต่ว่า skill กวาดราชามังกรของผมเนี่ยจะเป็นเวล9นะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าตอนติดคีเนี่ยมันจะประมาณแบบไหนนะครับผม นี่ครับอยู่ที่ 5,648 นะครับผม ซึ่งถ้าเป็นในส่วนของ skill ท่า3ครับผมจะอยู่ที่ 6,094 นะครับผมก็แรงกว่ากันประมาณ 400 กว่าเลยต่อให้ up skill ถ้า up skill เวล10มาก็ยังแรงกว่า 400 อยู่ นะครับผมเพราะฉะนั้นน่ะ skill ท่า3ยังไงก็แรงกว่าอยู่แล้วครับ เนี่ยฮะถ้าไม่ติดคี damage จะอยู่ที่ 1,940 กว่า นะครับผม แต่ตอนที่ skill ท่า3ไม่ติดคี damage จะอยู่ที่ 2,115 แถมมี skill เผาอีก 811 นะครับ คือ damage ต่างกันเยอะมากเลยนะครับผม สำหรับ skill 2 skill นี้นะครับเพื่อนๆที่ผมมารีวิวให้ดูเนี่ยเพราะว่า วิญญาณ ถ้า ราชามังกรเนี่ยครับ มันค่อนข้างจะหายากมากครับ แล้วพอเวลาเราอัพอะครับราชามังกรเนี่ยเราต้องอัพถึงเวล10ครับพออัพถึงเวล10เนี่ยตอนผมรับมาอยู่ประมาณ3 TSX นะครับผมก็ถือว่ารับค่อนข้างแพงมากครับ ไหนจะอัพถึงเวล300อีกแล้วก็หาตัวละครที่เป็นโจรคริสต์มาสเนี่ยครับหนวดแดงครับต้องหามาเพื่ออัพ5ดาวอีกครับ ซึ่ง damage ที่ได้ครับผมมันก็สู้ในส่วนของ skill ท่า3ไม่ได้ครับคือ skill นี้แรงกว่าครับ แต่ว่า skill นี้เนี่ยมันจะมีข้อเสียนะครับผมโอเคเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึงว่าเป็นยังไงก็ เอาเรื่อง damage ก่อนเลยนะครับก็ skill เนี้ยมันแรงกว่า skill ราชามังกรครับต่อเป็นเวล10เนี่ยแรงกว่าการประมาณ400กว่าถ้าติดคี damage นะครับผม อันนี้คือหมายถึงว่าไม่รวมเผานะครับผมก็แต่ถ้ารวมเผาแล้วครับผมก็คือว่าจะแรงกว่ากันนะครับอยู่ที่ 1,100 เลยนะครับผมหลังจากจบ turn ครับเพราะว่ามันจะมีติดเผาอีกเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการเอาน้องไช่เหวินจีครับไปลง content เกี่ยวกับไปลงพวกหอลงแบบไต่ด่านอะไรก็ตามครับผมก็เรามีแค่ skill ท่า3ก็เพียงพอแล้วไม่จำเป็นต้องไปหาราชามังกรไฟนะครับผม แต่ราชามังกรเนี่ยครับที่ผมหาเนี่ยเพราะว่า ประลองมันได้ใช้งานครับผมก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวไปดูในส่วนของ part ประลองแล้วกันว่าประลองเนี่ยมันต่างกันยังไงครับสำหรับ2 skill นี้นะครับ ก็ ท่าประลองนะผม skill ท่า3เนี่ยเดี๋ยวผมลองเข้าไปสู้กับ NPC นะฮะ นี่ครับ skill ท่า3เนี่ยเวลาเราใช้ไปเนี่ยมันจะติดสถานะก็คือสถานะเผาไหม้นะครับผม เวลาเนี่ยถ้าเพื่อนๆเรามีแบบจบ turn ตาหน้ามีเล่าปี่ครับมีเล่าปี่ เราจะยิงหรือเราจะทุบหกอะครับก็ไม่สามารถทุบตัวละครพวกนี้ได้ครับเพราะว่ามันติดสถานะอยู่ซึ่งสถานะเนี่ยมันไม่สามารถซ้อนกันได้อะครับ โอเคแต่ว่าที่ผมใช้ราชามังกรเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะออกให้ดูครับ นี่ครับราชามังกร เนี่ยครับพอผมใช้ราชามังกรไปครับคือจะไม่ติดสถานะเผาไหม้เพราะฉะนั้นไม่ติดสถานะเผาไหม้ turn ต่อไปเนี่ยเพื่อนเราก็จะสามารถ ยกตัวอย่างอย่างเช่นเล่าปี่แล้วกันนะครับเล่าปี่ก็จะสามารถ ยิง6ได้ยิงเดี่ยวได้ คนผู้เล่นหลักก็สามารถจะ ทุบดินได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะประมาณแบบนี้แต่ว่า คราวที่แล้วที่ผมรีวิวไปอะครับก็คือว่าเนี่ยครับผมใช้ skill นี้นะครับผมแล้วผมแจ้งว่า พิษเนี่ย เผาอะครับมันไม่สามารถสลายได้ เดี๋ยวผมจะลองสลายให้ดูนะครับผมก็นี่ครับเดี๋ยวผม สลายนะครับผม นี่ครับ NPC ก็ มันจะขึ้นว่ามิดนะครับผมแต่ว่าพอเราจบ turn แล้วอะเผามันจะหายไปแล้วก็ damage ก็จะไม่ลดลงนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมลองให้อีกรอบหนึ่งนะครับผม คราวที่แล้วเนี่ยต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยที่ว่าผมรีวิวว่ามันสลายไม่ออก นี่ครับเดี๋ยวผมจะลองสลายตัวธาตุน้ำนะครับผมแล้วก็ skill นี้ไปเลยเนี่ยครับติดสถานะเรียบร้อยแล้วมันขึ้นว่ามิดด้วยนะครับผมว่าเผาว่าสลายไม่ได้ จากทำความเข้าใจของผมนะครับเนี่ยฮะ ก็คือว่า สถานะเผาอะครับมันสามารถสลายได้นะครับผมหลังจากจบ turn ไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็พอเราสลายเนี่ยมันก็จะไม่โดน damage ที่เผาไหม้ด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวประมาณแบบนี้สำหรับ skill ของไช่เหวินจีนะผมแต่ว่าตัวเนี้ยไปได้หลาย content ครับ ยกตัวอย่าง content ที่ผมไปลงหอมาคราวที่แล้วนะครับผมก็ผมมีไช่เหวินจี2ตัวครับผมใช้เวลาในการกวาดลงหอค่อนข้างที่จะแป๊บเดียวมากนะครับผม ส่วน PVP นะครับผมประลองนะครับผมก็ ตัวนี้อาจจะต้องมีเพื่อนซ้ำนิดนึงมีต่างโต๊ะ ให้ผู้เล่นคนที่กวาดนะครับไม่สามารถโดน CC ได้หรือว่าโดนสถานะของฝั่งตรงข้ามได้นะครับผมก็ สำหรับน้องไช่เหวินจีเนี่ย ผมมองว่า วิญญาณเนี่ยเราจำเป็นจะต้องหาวิญญาณราชามังกรไหมนะครับผมก็ผมบอกเลยว่า ไม่จำเป็นจะต้องหา skill ราชามังกรนะครับ เพราะว่าผมอะทำ skill ราชามังกรมาค่อนข้างแพงมากครับ รับมาขั้นต่ำอยู่ที่ 3 TSX นะครับผมบางตัวผมก็รับมา 3.5 เลยนะครับผมก็ skill เนี่ยครับต้องใช้อัพเนี่ยครับคืออัพประมาณ อัพเนี่ย9ตัวเลย ไหนเราจะหาซานต้าคลอสหนวดแดงครับ ถ้าบางคนมีหนวดฟ้าหรือหนวดเขียวเนี่ยก็ต้องหาให้หนวดมันตรงกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะมาอัพดาวของตัวนี้ครับ แล้วก็ต้องเอา มาอัพเวล300อีกครับ ซึ่ง ถ้า เราไม่คิดมากนะครับผมก็ เนี่ยฮะ ใช้ skill ท่า3แรงอยู่แล้วครับ อันนี้สบายใจได้เลยครับ ส่วนถ้าเราต้องการ PP แบบว่าตาที่เรียกว่าตาหน้าเนี่ยเราจะเอาเล่าปี่ครับ เพื่อที่จะไปสถานะเขาครับ เราใช้ skill นี้ก็ได้ครับผม ก็ถือว่าได้ damage อยู่เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าข้อดีของน้องคือจะซับผู้เล่นที่สายกวาด สมมุติว่าในปาร์ตี้มีคนกวาดอยู่ประมาณ 3-4 คนนะครับ ผมคิดว่าจบได้ภายใน turn 2 turn แน่ๆนะครับผมก็สำหรับน้องไช่เหวินจีก็ผมฝากไว้ด้วยละกันนะครับผม เหมาะกับใครหรือว่า ใครจะเอาไปดัดแปลงไงก็ลองดูแต่ละแนวของผู้เล่นดูนะครับผมว่าเราจะดัดแปลงกันแบบไหน แต่ส่วนตัวของผมคือ ผมว่าจะเอามาลองประลองดูนะครับ แต่ผมลองแล้วมันค่อนข้างที่จะไปยากมากครับ ถ้าไม่มีเพื่อน ก็วันนี้ผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ผิดถูกตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์หรือสามารถแจ้งผมได้เลยนะผมก็มาลองให้เพื่อนๆดูว่า เราเอางบไปซื้อวิญญาณเนี่ย ส่วนตัวของผมเลยผมมองว่ามันไม่คุ้มครับ มันแพงมากเอางบไปทำอย่างอื่นดีกว่า หรือหาวิญญาณที่มีปัญญาเยอะๆก็ได้ครับ โอเค วันนี้ผมก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ